เจริญสุขสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ปองกกปองกลางปองปลายทางไกลทางไกลทางใต้ทางเหนือทางทวีปเอเชีย ทวีปยุโรปและทวีปอเมริกามื้อนี้พบกับผู้ขาครับนายโจซักใจดีคนสูงขาวเหย้าใหญ่ไว้มั่นสูงชะรุดตูดบาน หัวล้านและเซ็กซี่ <laughs> ครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับผมมา กินของหายากนะครับ ปีละครั้งครั้งละปีที่เขาออกลูกออกผลนะครับ นั่นก็คือ หมากตาลนะครับ ผมพี่น้องตอนนี้นะครับน้องไส้กำลังทำการ วินิจฉัยวิจัยว่าสิเอาบักตาลลงจังไดนะครับ ผมโดยที่บ่ต้องขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตามเบิ้งกันครับ ผมพี่น้องกลับหน้ากล้องจากบาทกันเด้อนะครับ ผมพุ่นไอ้หนุ่มผมยาวนะครับ ผมกำลังทำการนะครับ ใส่ไม้สาวต้อยบักตาลว่าสันว่ามันแมนบ่เนาะเนาะ <laughs> นำไม้สาวขึ้นไปพี่น้องโอ้นหน่วยบักตาลอยู่สูงๆพุ่น นะครับเอาลองเบิ้งพี่น้องรุ่นกัน ว่าสิได้รับประทานกันหรือบ่ เคยเฮ็ดได้อยินบ่เนี่ย
โอ้ยไล่มาหมดแล้ว
<laughs> พูดนะครับไล่กินมาหลายต้นนะครับ ผมพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งทัศนียภาพของสวนตาล นะครับ สวนตาล นะครับ อันนี้เพิ่นเป็นเจ้าของสวนตาลนะครับ ผมพี่น้องพูดแม่นเบิดพี่น้องรอบน้องสาพูดนะเอาบ่ท่านเพิ่นว่านะครับ แก่ก่อน เอาบ่ท่านมันก็หลายต้นให้เนาะมันก็เอาบ่ท่านเนาะ นะครับ เสียออบเจ้าของต้นตาลเจ้าของสวนตาลพี่น้อง ตอนนี้กำลังทำการ <laughs> ต่อยบักตาล <laughs> โอ้ย ธรรมดาเขาก็ขึ้นสนเด้อ เอาคือว่าขึ้นต้นซ้ำสาไปนี่ออบ ฮะ เห็นไหม ขึ้น ต้นซ้ำสาไปนี่ไหม
มันดึงยากเลย
ฮะ
มันดึงยาก
มันดึงยากบ่เอาขึ้นต้นสาสิบ่ไกลก็ติ <laughs> เอารุ่นพี่น้องงั้นปวดเอ็นข้อนี่จังน้อยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่บ่ว่าแต่ผู้เบิ่งปวดละ ผู้ทำคลิปกับปวดคือกันเอารุ่นกันพี่น้อง ขาดแล้วว่าซั่นว่าเสียออบว่าขาดแล้วว่าซั่น เอาให้ได้ เฮาซ้ำนี่พอดีแม่นบ่ กำลังพอกินดีพอยำปุดปัดปุดปัด บักตาลนี่พี่น้อง ประโยชน์หลายแนวเด้อพี่น้อง นะครับต้นของเขาครับพี่น้องลำต้นของเขานะครับต้นใหญ่ๆสามารถเอามาทำเจาะเป็นเรือได้นะครับผมพี่น้อง เจาะเป็นเรือก็ได้โอ้ร้อนแล้วพี่น้องโอ้ยจับภาพบ่ทันซ้ำโอ้ยค่าตาฝอยอันต้น <laughs> ค่าตาฝอยสรรพคุณของต้นอยู่ ขาดอีหลีล่ะพี่น้อง นะครับเป็นผลงานการต้อยบักตาลนะครับ ผมพี่น้องเอา <laughs> แตกไปใส่ในบุเอาคือบ่แลนครับว่าหั่นว่า <laughs>
หาเลี้ยง
เจ้าสิได้เอิ้น1669อีกแล้วบัดนี้ พูดนะพี่น้องบ่ต่ำเลยพี่น้อง ใส่ไม้ขั้นกอนะครับผมใส่ไม้ขั้นกอ นี่นะครับเจ้าของสวนตาลนะครับ เจ้าของสวนตาลเดี๋ยว พิสูจน์เบิ่งกันว่าพอดีบ่ นะครับคันพอดีเฮาก็สิได้ดำเนินการต่อ ในขั้นตอน ตอนนี้เป็นการชันสูตรนะครับเป็นการพิสูจน์หลักฐาน ว่าพอดีไหม พี่น้อง หากินยากดีบ่แม่นได้กินง่ายๆพี่น้องต้องใส่เวลาปลูก
ยำพุด
พอดีเห็นว่าพอดียำ
พอดียำ จิกมึงก็ได้
นะ นี่นะครับผมพี่น้องพอดียำนะครับ นี่พอนิ่มๆซ้ำนี่พอดียำคือขันอ่อนก็นี่มันได้กินหน่อยเนาะ
ต้องเอาอ่อนกว่านี้
อ่อนก็นี่จักหน่อยก็สิพอดี มันจังสิได้แต่ว่าซ้ำนี่ก็พอดียำพอดีกิน นะครับผมพี่น้องเอารุ่นต่อไปพี่น้องแซงต่อไปแซงนี่ก็ถือว่ากินได้นะครับบ่แข็งนิ่มๆพี่น้องนิ่มๆ บ่แข็งนะครับนิ่มกินได้ นี่พอดียำปุดปัดปุดปัด เดี๋ยวเอาบ่านะครับเจ้าของเพิ่นผู้มีความชำนาญนะครับผมพี่น้องโอ้สูง นะครับบางหันบรรยายฮอดว่าต้นของตาลนี่เขาเอามาเจาะเป็นเรือได้พี่น้องเขาเอิ้นว่าเรือต้นตาล นะครับสำหรับกิ่งก้านหรือว่างาของเขาพี่น้องเอามาทุบทุบทุบครับเอาเส้นของเขามาเฮ็ดไม้กวาด นะครับตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียนนายโจซักก็ได้เคยได้มาเอาไปทำทรงงานทรงคู่นะครับทำไม้กวาดจากเส้นตาล นะครับ ใบของเขาครับผมพี่น้อง สามารถเอามามุงหลังคาได้นะครับเอามามุงหลังคาได้ นะครับใบของต้นตาลนะครับ ส่วนผลของตาลก็กินได้ครับผมพี่น้อง หมากอ่อนก็กินกับแก้วได้ยำกินกับจำกินกับแก้วได้เลยส่วนหมากที่มันแก่หรือว่ามันพอยามาแล้วตึ้มเบ้า โอ้ยเฮ็ดจังได๋ยังสิบ่หลุดออกจากแซงเนาะอยากได้แซงงามๆเด้เนาะ อุ้ยเอาอ่างพี่น้องเป็นแซงนะ ครับหลุดลงมาอีกแล้วนะครับหนึ่งแซง ผลของเขากินได้ครับลูกอ่อนก็สามารถกินกับแก้วได้เป็นเมียงนะครับลูกแก่ก็กินนวลนะครับกินเนื้อกินนวลลูกซุกครับเอามาเฮ็ดเป็นขนม ที่เอิ้นว่าขนมตาลนะครับใส่เข้าไป เสียบคุณประโยชน์มากมายตกลงไปทางล่างพุ่นละ เดี๋ยวจังหาเอามาพิสูจน์หลักฐานก่อน คลิปนี้ เอา น้ำหวาน มึงไม่กินบักตาลน้ำติ เดี๋ยวพิสูจน์แซงนี่ครับผมพี่น้อง
พอดีเลย
คิดว่าเป็นวะ
แม่นคันบ่ดาดเพียง
แซงนี่คิดว่าที่พอดีนั่นโอ้พอดีเลยครับ สุดยอดเลย
พอดี
โอ้แท่งนี้พอดีเลยแท่งนี้แก้มเลยแท่งนี้
แม่น
เนี่ยกำลังดีเลยพี่น้อง โอ้ยน้ำหวานห่วย ไปใส่กับน้ำมาพิศวาสเนาะเอาเขาให้กินเราก็ได้
หมูมีหมูเด้เคยมาเรียนกับว่ากันนี้เด้
เพิ่นอันนี้ผู้บ่าวอันผู้บ่าวเพิ่นติ
บ่เรียนแต่นำกันแต่น้อยจนใหญ่พุ่นแล้ว
เอ้ยนั่นแล้วอะไรครับคู่เพื่อนซีน้ำหวานนะครับมันซื้อวางไหนครับ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
เป๊ปซี่เป๊ปซี่คู่ซีน้ำหวาน นะครับผมเพื่อนรัก พันธุ์เดียวกันแต่ต่างสี น้องเดี๋ยวรุ่นบักตาลนะครับ นี่ อันซุ่มเขาเจ้าฟันเนาะซุ่มมันเขาเจ้าขายไปเนาะ เขาเจ้าจะมันคือของแท้ว่ะ
อ๋อมันมีดมันมีน้ำหนัก
เทิงมีดเขาเจ้ามันเป็นมีดอีปอกเนาะ
แม่นมันมีดมันมีน้ำหนัก
มีดอีปอก
มันหนักไปเด้
เขาคือเป็นมีดที่สั่งทำมาเฉพาะ
แม่น
สับตาล นะครับเพิ่นก็เลย
อันนี้ก็เฮ็ดเฉพาะได้นี่
สับ อันนี้ก็เฮ็ดเฉพาะใช้งานหลายประโยชน์
ไปแต่ผ่าตัดอย่างเดียวนี่ อันอื่นบ่ผ่า
ไปผ่าตาลอย่างเดียว
แม่น
อันนี้คนละสูตร สูตรของ สูตรที่เพิ่นขายเนาะเพิ่นเอาใส่มือเนาะ เอาใส่มือแล้วสับจับ คือสามร่อนกับสับสามร่อนนี่สับหก สับก้นสับก้นสามแล้วก็สับข้างสอง จับจับจับงัดออกงัดออกป้าเงืดใจเขาเจ้าดอกเคยถามเขาเจ้าอยู่เคยฟันมือบ่
ว้าย
เบิ้งห้อยเอาลวดลาวเขาว่า
สัวสีซ้ำนานเนาะ
ส่วนสีซ้ำน่านได้หลายแผลนักรบย่อมมีบาดแผลคือว่า นะครับนี่เรียบร้อยแล้วไก่สีได้รับประทานแล้วพี่น้อง ตาล อัน ใส่เวลาปลูกโอ้
30 ปีก็บ่ได้กิน
บาง20 ปีที่เป็นหมากไปฮึยังขันต่ำ
เป็นอยู่ เป็นอยู่
เป็นอะไรเนาะ
แม่น
เอาขึ้นนับหลัก10เนาะ
แม่นแม่น
10 ปีขึ้นไปละขึ้นว่าเป็นย่างต่ำขันย่างเร็วเด้20 10ห่วย ตาลป้านี่มันพอ30 ปีจังเป็นหน่วยบ่แม่นบ่
นี่37นี่เนี่ย
30 เสียออฟ37
37นี่
ปีนี่ ไงขึ้นมากก็เห็นรถ
แม่น
บ่ทันได้กินหมาก
บ่
<laughs> แต่ว่าเป็นต้นแล้ว
เนี่ยไอ้หลวงปู่ปลูกเด้
เป็นต้นแล้ว นะครับอันนี้คืออานิสงส์ มาแล้วพี่น้องนี่ได้แล้วนะครับอันนี้คืออานิสงส์ผลบุญนะครับหลวงปู่บุญมามุนิโกเฮาปลูกไว้นะครับอยู่ บ้านนะครับผมเป็นที่สาธารณะ นะครับผมเพิ่นปลูกไว้ ตอนนี้หลวงปู่เฮากะเพิ่นกะมรณภาพไปหลายปีแล้วละนะครับหลวงปู่บุญมามุนิโกนะครับคันพี่น้องขอนแก่นพี่น้องเขตอีสานที่รู้จักกันดีนะครับ เหรียญเพิ่นกะหายากพอสมควรเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วนะครับเพราะว่าบ่ผลิตแล้วนะครับหลวงปู่เบิดกะเบิดไปนำนะครับเพิ่นบ่ให้ผลิตต่อก็มีรุ่นใหม่เฮ็ดขึ้นมาอยู่แต่ก็บ่แม่นจากมือเพิ่น นะครับผมพี่น้องนี่คือ อานิสงส์ผลบุญนะครับ ที่เพิ่นปลูกไว้ให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กิน เป็นบุญเป็นคุณหลายๆหลวงปู่คุ้มครองเด้อกินบักตาลจากหลวงปู่เราก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิด 19ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บกินบักตาลน้อยนี่บักตาลหลวงปู่ปลูกนี่ให้เป็นยาวิเศษเด้อปู่เด้อรักษาได้สู่โรคสู่ภัยเดี๋ยวให้กลับหน้ากล้องให้พี่น้องเห็นตอนกินตาลก่อนพี่น้อง อ่ะกลับหน้ากล้องเรียบร้อยพี่น้อง กินตาลแบบนี้ กินตาลอ่างพี่น้องกัน นี่พอดีพอดีกินพี่น้องพอดีกินเปลือกนอกนี่ครับพี่น้องเปลือกนอกก็สามารถกินได้เลยพี่น้องคันผู้ใดบ่ฝาด แต่ว่ามันก็จะมีรสฝาดนิดจักหน่อยส่วนมากก็สิเอาออกนะครับเพื่อความกลมกล่อมคันเฮากินเลยก็ได้อยู่แต่มันสิมีรสฝาด มันสิมีรสฝาดรสหวานของตาลเนื้อตาลสิหายไปถ้าเฮากินทั้งเปลือกเนาะเฮาก็ลอกออกอย่างน้อยโอ้ยผู้ขามือเดียว <laughs> มือหนึ่งจับกล่องขากล่องก็บ่เอามาหาสปอนเซอร์ขากล้องก็บ่ได้อยู่พี่น้อง <laughs> กำลังเก็บหอมรอมริบอยู่บ่หลายบาทดอก500กว่าบาทเท่านั้นละแต่ว่าแห่งความยากจนข้นแค้น หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าอยู่นี่แหละพี่น้องกำลังเก็บกำลังออมอยู่ ต้องอาศัยมือซะก่อนพี่น้องนี่
นี่ฮักไม่พักเกษียณตั้งคำไว้รวด
นี่ <laughs> เสียออฟามาหักไม้ปากเกษตรครับนี่พี่น้องปอกเปลือกมาแล้วทั้งในก็จะเป็นขาวนวลนี่แหละเพิ่นว่าบรรจงแกะสิ่งห่อหุ้มออกจากร่าง มองตาค้างเห็นผิวขาวพาวสดใส กลิ่นช่างหอมอบอวลเย้ายวนใจ น้ำไหลไหลสุดจะฝืนกลืนลงคอ ด้วยความอยากจึงต้องก้มดมชิดใกล้ สุดห้ามใจใช้ลิ้นเลียเสียเถิดหนอ <laughs> อดมานานต้องลมเลียเสียให้พอ เอาลิ้นจ่อสันละลื่นชื่นอุลา พอแหวกเนื้อเข้าไปเลยเห็นเม็ดเห็นไหม เลียกินเสร็จ กินจนเสร็จแสนอร่อยจังผ้าผ่า กินลูกตาล จำต้องคายเปลือกมันออกมา <laughs> กินลูกตาลนะจ๊ะอย่าคิดลึกนึกไปไกล <laughs> กินตาลได้พี่น้องกินตาล
เนี่ยต้นนี้ต้อยลำสองที่ต้น
ต้นเนี่ย
เนี่ยมันเนี่ยต้อย
ว่า มันต้องเอาลงเบิดเลยขันมันพอดีเรา
ลงหมด
เอาลงไว้แล้วก็โทษเอิญพอคามาเอาเลย
พอขาพอได้เนี่ย มีมืดไปขายอยู่
โอ้แมนเขาขายเองเลย
เฮียนไงปอกไปขายอยู่
งั้นแล้ว นะครับผมพี่น้องแซ่บพี่น้อง
เอาขึ้นรถได้ค่ารับพันเลย
กินทั้งเปลือกก็ได้พี่น้องแต่ว่า รสฝาดมันสิมีนิดนึงแต่ว่าก็บ่หลาย
ถ้ากินเม็ดเปียกต้องเอาอ่อนกว่านี้ น้อยหนึ่ง
กินหมดเลย
ซุ่มนี่กินกับเปลือกได้นี่เปลือกสีชมพูนี่ เนี่ย ซุ่มนี่
เดี๋ยวพี่น้อง
ซุ่มกินเปลือกสีชมพูเลย
เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งนะครับ วิธีการเบิ้งตาลพี่น้อง บ่ต้องเบิ้งหม่องอื่นพี่น้อง ให้เบิ้งก้นนะครับ เบิ้งอีหยังก็สร้างให้เบิ้งก้น เบิ้งผลไม้ก็เบิ้งก้น เบิ้งคนก็เบิ้งก้นคือกันพี่น้อง สังเกตจากก้น มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บนี่ให้เบิ้งก้นเพราะว่า แนวแซ่บอยู่ก้นนั่นล่ะ คือจัง เบิ้งกินนสิคันมันก้นตรงมันก็ไข่มันก็แซ่บนะครับ เบิ้งเป็ดเบิ้งไก่ถ้ามันก้นตรงมันก็มันมันก็แซ่บนะครับ เบิ้งคนถ้าก้นตรง นั่นล่ะพี่น้อง บักตาลกับเบิ้งก้นพี่น้องบักพร้าวกับเบิ้งก้นนี่ครับพี่น้องสีเขียวๆ ออกเหลืองในจักน้อย สีเขียวจาง สีเขียวจางลงสีออกดำแล้วนะครับ แสดงว่า อันนี้อยู่ในความแก่แต่ยังบ่ทันชรานะครับ แก่แล้วแต่ว่ากินได้อยู่แต่ว่าคันออกดำเบิดนี่คือแก่กินบ่ได้เนี่ยถือว่าชราแล้ว แต่บ่ทันชราภาพนะครับ แต่ว่าก็ยังยำได้สำหรับผู้แขวดี นี่พี่น้อง รุ่นพอดี นะครับ เบิ้งก้นเขาสีงาม เขียวอ่องตองนะครับ เต็งตึง นะครับ ก้นเต็งตึงเขียวงามใสอ่องตอง อันนี้พอดีนวลในพอดีพี่น้องนี่ครับ วิธีการเด้อเบิ้งตาลนะครับ เบิ้งก้นพี่น้อง บักพร้าวคือกันบักพร้าวกับเบิ้งก้นนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ถนัดดอกว่า ผู้มีลีลาการเบิ้งแบบใดสไตล์การเบิ้งแบบใดก็ต่างคนกันเอาแชร์กันเข้ามาพี่น้อง พี่น้องเบิ้งบักตาลเบิ้งจากใสนะครับ ยังสิหูจักว่ามันพอดีกินนะครับ ผมแชร์กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องเอ้าคลิปนี้นะครับ ผมลาพี่ลาน้องนะครับ ผมกับการต่อยบักตาลนะครับ ผมให้พี่น้องเบิ้งการต่อยบักตาลอีกเที่ยนึงนะครับสิได้พ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กราบเจริญสุขสวัสดีกินบักตาลแซ่บๆนำกันครับผมโอ้ร้อนอีกแล้วร้อนอีกแล้ว <laughs> ร้อนอีกแล้วบ่พี่น้องบ่เห็นซ้ำนะครับ ผมพี่น้องอ่ะนะครับ ผมโชคดีมีชัยครับ ผมทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปสิไปไสมาไสก็ให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเหตุร้ายทุกอันทุกอย่างทุกประการอยู่ดีมีแห้ง เจริญสุข อยู่ดีกินแซ่บ มีความสุขหลายๆครับผมสวัสดีครับ